ช่องทางการสร้างรายได้เนาะค่ะก็จะมาจากทางการขยายกิ่งพันธุ์ขายแล้วก็ การเก็บผลผลิตขายค่ะแล้วก็จะมีการไปรับเหมาปลูกให้ลูกค้าแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำให้ลูกค้าค่ะในส่วนของการขายกิ่งพันธุ์เนาะค่ะแบบตีเฉลี่ยแบบว่าขายราคาถูกๆไปเลยก็คือแบบขายส่งเนาะค่ะอยู่ที่กิ่งละ100ค่ะก็จะมีอยู่ เดือนหนึ่งนี่ขายได้อยู่บ่ต่ำกว่า 5,000 กิ่งค่ะก็คูณไปเลยค่ะ คูณ 5,000 ไปเลยต่อ100นะคะแต่ปกติก็มีหลายราคาค่ะแต่ว่าเราตีต่ำๆไว้หักค่าคนงานแล้วหักค่า ดูแลหักค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็โตผลเนี่ยค่ะเป็นผลพลอยได้ก็จะเป็นรอบเป็นรอบค่ะรอบหนึ่งก็ได้อยู่บ่ต่ำกว่าเกือบ 3,000 โลค่ะที่ว่าเฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะก็มีขายโลละ100 150ค่ะรวมทั้งหมดเนาะค่ะภายในสวนเล็กๆแห่งนี้เนาะค่ะที่ผลิตกิ่งพันธุ์และผลให้เมตได้แต่ละเดือนบ่ต่ำกว่า 100,000 บาทค่ะ